สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คิมจองอึนประกาศสั่งให้ประชาชนกินให้น้อยลง ประเทศขาดแคลนอาหารฉุกเฉิน สำหรับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ออกมาแจ้งถึงความจำเป็นและบอกประชาชนทั่วประเทศให้รัดเข็มขัดพร้อมกินให้น้อยลง เป็นระยะเวลา สาม ปี เนื่องจากภาวะขาดแคลนอาหารเข้าสู่ระดับฉุกเฉินแล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้บริเวณชายแดนที่ติดกับประเทศจีนถูกปิด และจะกลับมาเปิดอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า วิกฤตขาดแคลนอาหารในเกาหลีเหนือครั้งนี้ส่งผลให้เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากอดอยากจนเสียชีวิต ขณะที่ทางโครงการอาหารโลกของสหประชาชาติ ยู เอ็น World Food Program ได้ออกมาคาดการณ์ว่าประชากรเกาหลีเหนือมีภาวะขาดสารอาหารมากถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสถานการณ์ยิ่งแย่ลงในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลเกาหลีเหนือได้พยายามตำหนิปัจจัยภายนอกที่ส่งผลให้เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกา รวมทั้งทางสหประชาชาติ ไปจนถึงภัยธรรมชาติและโรคระบาด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ